ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในเดือนมีนาคม ทางศูนย์ได้มีการปรับรูปแบบกิจกรรม เพื่อรองรับมาตรการการป้องกันและลดความเสี่ยง ตามนโยบายของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ปรับรูปแบบกิจกรรมเป็นออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ให้ผู้ปกครองนำกิจกรรมที่ทางศูนย์จัดโปรแกรมให้ในระบบออนไลน์ ไปฝึกบุคคลออทิสติกที่บ้าน เป็นการส่งเสริมศักยภาพได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างครอบครัวที่ประสบผลสำเร็จของการฝึกทักษะที่บ้าน ช่วงสถานการณ์โควิดรอบที่ 1
พอมาในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ช่วงเดือนมีนาที่ทำให้ศูนย์ต้องหยุด แล้วก็เด็กจะต้องฝึกอยู่กับบ้าน ตะวันเมื่ออยู่ที่บ้านได้เอาโปรแกรมจากศูนย์ที่เรา จัดโปรแกรมการฝึกสำหรับที่บ้าน ตะวันสามารถที่จะ ทำงานบ้านได้ ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ ทำกับข้าวทานเองได้ กวาดพื้นถูพื้นซักผ้า ซึ่งในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน ตะวันสามารถดูแลตนเองจัดการได้ด้วยตัวเอง โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องมาคอยกำกับ และเมื่อเวลาที่ แม่ไปทำงาน ตะวันก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ ไปซื้อข้าวมาทานเองได้ ตะวันจากเมื่อก่อนที่ไม่รู้ว่าเงินจะต้องใช้ยังไง จะซื้อของเท่าไหร่ จะต้องใช้เงินซื้อกับข้าวที่ไหน เขาสามารถที่จะนำเงินไปซื้ออาหารกลางวันสำหรับตัวเอง ระหว่างที่อยู่บ้านคนเดียว
มันก็อยู่กับเราแค่แป๊บเดียวเอง แล้วช่วงมาติดโควิดน้องไม่ได้ไปโรงเรียนแค่น้องไปโรงเรียนด้วยกันนั่งรถเมล์เนี่ยแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
เราได้เห็นแล้ว
แม่เป็นคนไปโทรสั่งบางทีก็ไปรับด้วยตัวเองนั่นแหละก็ไปรับที่ท่าน้ำนนท์ร้านเบเกอรี่ที่รับมาแล้วก็ประมาณ 50-60 ชิ้นก็มาขายชิ้นละ 10 บาท10
อื ม
กว่าบาทแม่ก็ชิ้นละ15ให้น้องขาย
อืม
ก็ ตื่นด้วยกันแล้วก็ อาบน้ำท่าแต่งตัวแล้วออกไปด้วยกัน ก็ไปถึงหน้างานประมาณตี 5บางทีก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์บางทีก็เอาน้องลงที่ป้ายรถเมล์หน้ามอเกษตรเลย ก็นั่งขายประมาณถึง7 โมงถึง8 โมงแม่ก็ตีเวลาแม่วิ่งรถแม่วิ่งตรวจงานเสร็จแม่ก็มารับน้องกลับ เอง โดยลำพัง ตั้งแต่เขาตื่นนอนเราไม่รู้นี่เขาตื่นตอนไหน เขาจะตื่นด้วยตัวเขาเองไม่มีใครปลุก ไม่รู้ว่าตื่นเร็วหรือตื่นช้าเมื่อตื่นมาแล้วต้องหาข้าวกินเองคือมันเหมือนงานที่ทำซ้ำๆแล้วรู้โดยอัตโนมัติรู้ด้วยเขาเองเขาตื่นมาเห็นผ้าอยู่ในเครื่องนั่นหมายถึงว่าคุณก็ต้องซักต่อ
ต้องซักแล้ว
ปัจจุบันน้องตะวันไม่ได้มาใช้บริการที่ศูนย์ เนื่องจากผู้ปกครองสามารถนำคำแนะนำเทคนิควิธีการไปสอนทักษะในการดำรงชีวิตได้เอง และน้องตะวันสามารถช่วยเหลือตนเองในขั้นพื้นฐานได้ดี แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้เป็นอย่างมาก ผู้ปกครองขอเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญเป็นครั้งคราว ในสถานการณ์โควิดที่อาจจะมองว่าเป็นวิกฤต แต่สำหรับครอบครัวบุคคลออทิสติกมักจะหาโอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ